สวรรค์กำเนิดเพื่อคืนชีพมาดาระโดยใช้ร่างกายเดิมให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง โดยที่สามารถใช้พลังเดิมได้อย่างเต็มรูปแบบ ถึงแม้เขาจะไม่มีดวงตา แต่เนื่องด้วยการดูดซับพลังจากกะเซียนของฮาชิรามะมานั้นทำให้เพิ่มทักษะด้านประสาทสัมผัสของเขามากพอที่จะรับรู้โดยไม่ต้องมองเห็น เขาพยายามไม่ฆ่าซาสึเกะที่เป็นอุจิวะด้วยกันแถมยังชวนซาสึเกะให้เข้ามาร่วมกับเขาอีก แต่ก็ไม่เป็นผล ก่อนที่มาดาระจะจากไปเพื่อไล่ตามจับสัตว์หางที่ถูกปลดปล่อยมาจากร่างโอบิโตะเพื่อที่เขาจะได้ชุบชีวิต10หางขึ้นมาอีกครั้ง เขาพยายามที่จะจัดการกับสัตว์หางทั้ง9แต่ก็ล้มเหลวและสูญเสียแขนขวาไป ขณะนั้นเองเซสึขาวก็ได้นำเนตรสังสาระอีกข้างที่โอบิโตะเก็บไว้ มามอบให้กับมาดาระมาดาระรับเนตรมาพร้อมกับแขนอีกข้างหนึ่งของเซสึเพื่อมาปลูกถ่ายไว้กับตน จากนั้นเขาก็อัญเชิญเทวรูปมารนอกรีตออกจากร่างของโอบิโตะและใช้เทคนิคลิมโบเข้าโจมตีเหล่าสัตว์หางก่อนที่จะผนึกพวกมันทั้งหมดไว้ในเทวรูปมารรวมถึงดึง9หางและ8หางออกจากนารูโตะและบีได้สำเร็จ ระหว่างที่รอเวลาให้เทวรูปกลายเป็นร่าง10หางโทบิรามะก็เข้ามาโจมตีมาดาระทันที แต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยแม้แต่น้อยซาสึเกะที่ตามมาสมทบก็เช่นเดียวกันเขาถูกเทคนิคลิมโบตึงร่างไว้กลางอากาศ หลังจากที่มาดาระได้เตือนเขาไปแล้ว1ครั้ง คราวนี้มาดาระหันดาบของซาสึเกะและแทงเข้าที่กลางอกของซาสึเกะเอง ในตอนนี้ไม่มีใครสามารถต่อต้านมาดาระได้ เขาทำการผนึก10หางไว้ในตัวเอง จากนั้นเขาก็มุ่งหน้าเพื่อไปเอาเนตรสังสาระอีกข้างที่โอบิโตะมาเป็นของตน ระหว่างทางเขาได้คายโถน้ำเต้าแดงชาติและคอนโทอัมพันธ์ทำให้รู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่โอบิโตะใช้เป็นส่วนหนึ่งของวิธีการฟื้นฟู10หางที่ไม่สมบูรณ์ เมื่อมาถึงจุดหมายเขาก็พบกับโอบิโตะที่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้แล้ว มาดาระพยายามยกแม่น้ำทั้ง5กับโอบิโตะเพื่อเตือนใจเขาถึงทุกสิ่งที่พวกเขาวางแผนกันไว้ และยืนการถึงประสิทธิภาพที่จะเกิดขึ้นของแผนดวงตาแห่งดวงจันทร์ แต่ไม่เป็นเช่นนั้น โอบิโตะเลือกที่จะแทงมาดาระเพื่อนำจักระของหางเดียวและ8หาง ออกจากมาดาระก่อนที่จะใช้คามุยเพื่อไปยังมิติที่นารูโตะอยู่ ในขณะที่มาดาระครุ่นคิดถึงแผนการครั้งต่อไปเขาได้เผชิญหน้ากับไมโตะไกผู้เชี่ยวชาญด้านวิชากระบวนท่า ซึ่งวิชาของเขาในตอนนี้เป็นสิ่งเดียวที่ได้ผลในการโจมตีใส่มาดาระ ไกทำการเปิดประตูทั้ง 8 และใช้วิชาช้างราตรีใส่มาดาระ โดยการช่วยเหลือของมินาโตะ ล็อกลี คาคาชิ และกาละ สามารถปัดการป้องกันจากลูกแก้วนอกวิถีของมาดาระได้ การปะทะครั้งนี้ทำให้มาดาระรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก ถึงเขาจะได้รับผลกระทบไม่มากก็ตาม ทำให้ไกต้องเปิดใช้กระบวนท่าไกราตรีซึ่งส่งผลให้ร่างกายซีกซ้ายของมาดาระเสียหายทั้งหมด และเกือบจะทำให้มาดาระถึงแก่ความตายได้เลย มาดาระกล่าวขอบคุณไกที่มอบการต่อสู้ที่สนุกสนาน และประกาศยอมรับว่าไมโตะไกเป็นคู่ต่อสู้ที่เขาจะจดจำชื่อ ด้วยความเคารพในครั้งนี้ เขาจึงมอบรางวัลตอบแทนเป็นการปิดชีพต่อไกเพื่อให้ไม่ต้องทนกับอาการบาดเจ็บสาหัสด้วยลูกแก้วนอกวิถีของมาดาระขณะที่ลูกแก้วกำลังจะเข้ากระแทกใส่ร่างของไมโตะไกที่กำลังนอนรอความตาย กลับถูกเตะกลับมาที่เขาด้วยนารูโตะที่ฟื้นขึ้นมา มาดาระสังเกตว่านารูโตะได้รับพลังคล้ายกับของตน นารูโตะเข้าโจมตีมาดาระทันที ส่งผลให้ต้นไม้ยักษ์ถูกทำลายลง มาดาระทำการดูดซับต้นไม้เข้าไปในร่างกายของตนทำให